สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมาก เป็นบทความวิชาการหลายชิ้นเลยที่เจาะลึกคัมภีร์พุทธศาสนาเล่มหนึ่ง ชื่อว่าพระธัมมสังคณี
ครับ ซึ่งเป็นเล่มแรกสุดของหมวดที่เรียกว่าพระอภิธรรมปิฎกเลย
ใช่ค่ะ คือปกติเวลาเรานึกถึงคำสอนทางศาสนาเนี่ย เราอาจจะนึกถึงเรื่องเล่า นิทาน หรือเอิ่มหลักศีลธรรมง่าย ๆ ใช่ไหมคะ
ครับ นึกถึงเรื่องชาดกอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ แต่ลองนึกภาพตามนะคะว่าถ้าเกิดมีคัมภีร์เล่มหนึ่งที่อธิบายทุกอย่างในจักรวาลเลย ตั้งแต่ความคิดดีๆ ความโกรธไปจนถึงสสารในร่างกายของเรา
อืม
ในรูปแบบที่แบบว่าเหมือนกับตารางธาตุในวิชาเคมี หรือเป็นพิมพ์เขียววิศวกรรมที่แยกส่วนประกอบทุกชิ้นออกมาให้เห็นกันแบบชัดๆเลย
ครับผม
วันนี้เราจะมาสำรวจกันค่ะว่าคัมภีร์พระธัมมสังคณีเนี่ยเขามีโครงสร้างยังไงทำไมถึงถูกยกให้เป็นเหมือนแม่บท หรือ the matrix ของทุกสรรพสิ่ง แล้วเป้าหมายจริง ๆ ของการจำแนกที่มันละเอียดขนาดเนี้ยคืออะไรกันแน่
เป็นการเปิดประเด็นที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วชื่อของคัมภีร์ก็บอกเป้าหมายของมันอยู่แล้ว ธัมมสังคณีเนี่ยมาจากสองคำ
ค่ะ
คำแรกคือธรรมะ ซึ่งในบริบทนี้นะครับไม่ได้หมายถึงคำสอน แต่หมายถึงสภาวะ หรือธรรมชาติแท้ ๆ ที่มีลักษณะเฉพาะของมันเอง
ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล
ใช่เลยครับ ส่วนคำว่าสังคณีก็คือการรวบรวม การจัดหมวดหมู่ พูดง่ายๆก็คือ เป็นคัมภีร์ที่นำสภาวะทุกอย่างที่เคยพูดถึงแบบกระจัดกระจายเนี่ยมาจัดระเบียบใหม่ให้เป็นระบบที่ชัดเจนมาก
โดยที่ไม่มีเรื่องราวหรือตัวละครเข้ามาเกี่ยวเลย
ถูกต้องครับ ไม่มีเลย
เหมือนเป็นการทำ inventory หรือสำรวจคลังสรรพสิ่งทั้งหมดในจักรวาลเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ และเป้าหมายหลักของการทำแบบนี้เอ่อไม่ใช่แค่จะทำ list สวยๆ เอาไว้โชว์ แต่มีเป้าหมายที่ลึกกว่านั้นมาก
คืออะไรหรอคะ
คือเพื่ออัตตวินิโภค หรือการรื้อความคิดที่ว่ามีตัวเราอยู่จริง
อ๋อ การรื้อถอนอัตตา
ๆ ครับ โดยการแยกส่วนประกอบของชีวิตออกเป็นหน่วยที่เล็กที่สุด จนเราไม่สามารถชี้ไปที่ตรงไหนแล้วบอกว่า นี่คือฉัน หรือนี่คือของฉันได้อีกต่อไป เป็นการมองโลกตามความเป็นจริงสูงสุด หรือที่เรียกว่า ปรมัตถธรรมครับ
ปรมัตถธรรมโอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยพิมพ์เขียวนี้กันเลยดีกว่า แหล่งข้อมูลทุกชิ้นนี่ชี้ตรงกันเลยนะคะว่าหัวใจของคัมภีร์เล่มนี้คือสิ่งที่เรียกว่า มาติกา
ครับผม
ตอนที่อ่านครั้งแรกเนี่ยดิฉันนึกถึงดัชนีท้ายเล่มหนังสือหนาๆ หรือถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆเลยก็เหมือนเป็นผังรหัสพันธุกรรมของทุกสภาวะเลยค่ะ
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากครับ
มันน่าทึ่งมากที่ระบบการจัดหมวดหมู่แบบโบราณแบบนี้ มีความเป็นระบบคล้ายๆตรรกะของคอมพิวเตอร์เลย โครงสร้างหลักๆของมันเป็นยังไงคะ
มาติกาเนี่ยก็คือโครงข่ายที่วางไว้ทั้งหมดก่อนจะลงรายละเอียดจริง ๆ ครับ แบ่งเป็นสองส่วนหลักๆ ก็คือติกะมาติกา และทุกขมาติกา
ติกะกับทุกขะ
ใช่ครับ ส่วนแรกคือติกมาติกา หรือหมวด สาม เป็นการจัดกลุ่มธรรมะออกเป็น สาม กลุ่มที่ต้องครอบคลุมทุกอย่างเสมอ มีทั้งหมด ยี่สิบสอง ชุด แต่ชุดที่เป็นแม่ทัพและสำคัญที่สุดคือชุดแรกสุดเลยครับ
ชุดไหนคะ
กุศลธรรมา อกุศลธรรมา อัพยากตะธรรมาครับ
อ๋อ กุศล อกุศล และอัพยากตะ
ถูกต้องครับ กุศลธรรมาก็คือสภาวะที่เป็นกุศล หรือสภาวะจิตที่ฉลาด ปลอดโปร่ง ไม่มีโทษ ให้ผลเป็นสุข อกุศลธรรมาก็คือตรงข้ามเลย ที่มืดบอด มีโทษ ให้ผลเป็นทุกข์
และสุดท้าย อัพยากตะธรรมา
คือสภาวะที่เป็นกลางๆครับ บอกไม่ได้ว่าเป็นบุญหรือบาป ส่วนที่สองก็คือ ทุกขมาติกา หรือหมวดสอง อันนี้จะมีเยอะหน่อย คือ หนึ่งร้อย ชุดเลย เป็นการจับคู่ตรงข้าม
เช่น
เช่น เหตุธรรมา ธรรมที่เป็นเหตุ ก็จะคู่กับนเหตุธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่เหตุเป็นต้นครับ
เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้น่าสนใจมาก การที่เขาเลือกเอาหมวดดีชั่วกลางๆ ขึ้นมาเป็นหมวดแรกสุดเลยเนี่ย มันต้องมีความหมายซ่อนอยู่แน่ๆ ใช่ไหมคะ
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ การที่เริ่มต้นด้วยหมวด กุศล อกุศล อัพยากตะ ก่อนหมวดอื่นใดทั้งหมดเนี่ย เป็นการประกาศจุดยืนของพุทธศาสนาเลย
จุดยืนว่าอะไรคะ
ว่าเรื่องจริยศาสตร์ หรือ ethics กับภาววิทยาหรือ ontology ความจริงแท้ของสรรพสิ่งนั้น เป็นเรื่องเดียวกัน แยกจากกันไม่ได้ครับ
โห แปลว่าในมุมมองนี้การกระทำของเราไม่ได้เป็นแค่เรื่องควรหรือไม่ควรทางสังคม แต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความจริงของจักรวาลโดยตรงเลยเหรอคะ
ใช่เลยครับ
ไม่ใช่สองเรื่องที่แยกกัน
ไม่ใช่เลยครับ ทุกขณะจิตของชีวิตจะต้องตกอยู่ใน สาม กลุ่มนี้เสมอ ไม่มีข้อยกเว้นแม้แต่ขณะจิตเดียว มันคือคุณสมบัติพื้นฐานของความจริงเลย ไม่ใช่แค่กฎเกณฑ์ทางศีลธรรม
สุดยอด แค่ลำดับหัวข้อก็เปลี่ยนมุมมองได้ขนาดนี้ เอาละค่ะ จากแผนที่ใหญ่ที่เรียกว่ามาติกา ตอนนี้เราจะซูมเข้าไปดูรายละเอียดในระดับที่เล็กที่สุดกันบ้าง
ครับผม
แหล่งข้อมูลของเราเจาะลึกไปที่การอธิบายความคิดที่ดีแค่หนึ่งครั้ง หรือที่ในคัมภีร์เรียกว่ามหากุศลจิตดวงที่หนึ่ง ซึ่งก็คือจิตที่ดีงาม มีปัญญาแล้วก็เกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องมีใครชักจูง
ครับ
คำถามก็คือ ในหนึ่งขณะจิตที่เราเกิดความรู้สึกดีๆ พร้อมกับความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ย มันมีอะไรประกอบอยู่ข้างในบ้างคะ
คำถามนี้แหละครับ คือประตูสู่การผ่าตัดขณะจิต
ผ่าตัดขณะจิต
ครับ เหตุผลที่ต้องแจกแจงละเอียดขนาดนี้ก็เพื่อจะแสดงให้เห็นว่าจิตไม่ใช่สิ่งเดียวๆที่เป็นก้อนกลมๆหรือเป็นผู้คิด แต่แท้จริงแล้วมันเป็นแค่กลุ่มก้อน
อ๋อ อ
ครับ เป็นกลุ่มก้อนขององค์ประกอบย่อยๆ ที่ทำงานพร้อมกันในเสี้ยววินาที ที่เราเรียกว่าเจตสิก ซึ่งสำหรับมหากุศลจิตดวงที่หนึ่งที่ว่ามาเนี้ยคัมภีร์ระบุว่ามีสภาวธรรม หรือเจตสิกเกิดขึ้นพร้อมกันถึง ห้าสิบหก อย่างครับ
ห้าสิบหก อย่างเลยเหรอคะ
ครับ
ในในความคิดดีๆ แค่แวบเดียวเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ ห้าสิบหก อย่าง
แล้วมันมันทำงานทันกันได้ยังไงคะ ในเสี้ยววินาที
คือมันทำงานพร้อมกันเลยครับ ลองนึกภาพเหมือนวงออร์เคสตรา ที่แบบนักดนตรีทุกคนเล่นโน้ตของตัวเอง ในจังหวะเดียวกันพอดีเป๊ะ
อ๋อ
จนเกิดเป็นท่วงทำนองที่ไพเราะขึ้นมา ซึ่งไอ้เอ่อนักดนตรีเหล่านี้เราก็แบ่งเป็นกลุ่มๆได้อีกครับ กลุ่มแรกสุดที่ต้องมีเสมอเลยนะฮะ เรียกว่าผัสสะปัญจกะ
ผัสสะบัญจกะ ชื่อไม่คุ้นเลยค่ะ
ครับ กลุ่มนี้มี ห้า ตัวคือผัสสะหรือการกระทบกันของอายตนะ เวทนา ซึ่งในที่นี้ก็คือความรู้สึกดีใจ สัญญา คือการจำ เจตนา คือความตั้งใจ และก็ตัวจิตเองที่เป็นประธานครับ
โอเค นี่เหมือนเป็นทีมงานพื้นฐานที่ต้องมีทุกครั้งที่เรารับรู้อะไรสักอย่างเลย เหมือนเป็นระบบปฏิบัติการของการรับรู้
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็มีทีมงานชุดอื่นเข้ามาเสริมทัพอีก
มีทีมไหนอีกคะ
ทีมเสริมชุดสำคัญก็คือองค์ฌานห้าครับ มีวิตก วิจารปีติ สุข และเอกคตา หรือสมาธิ
วิตกนี่คือการยกจิตสู่อารมณ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ วิตกคือการยกจิตสู่อารมณ์ วิจารคือการประคองจิตไว้ ปีติคือความอิ่มใจ สุขคือความสบายใจ ทีมนี้จะเข้ามาช่วยให้จิตตั้งมั่นในอารมณ์นั้นๆ ได้ดีไม่ฟุ้งซ่าน
อ่า เข้าใจแล้วค่ะ ทีมแรกทำให้เกิดการรับรู้ ทีมที่สองทำให้การรับรู้นั้นนิ่งและชัดขึ้น
ถูกต้องครับ และที่ขาดไม่ได้เลยในจิตดวงนี้ก็คือรากเหง้าแห่งความดี หรือกุศลมูลสาม
อันนี้คุ้นหน่อยค่ะ อโลภะ อโทสะ อโมหะ
เป๊ะเลยครับ อโลภะคือความไม่โลภ อโทสะคือความไม่โกรธ และอโมหะคือความไม่หลง ซึ่งก็คือตัวปัญญานั่นเอง สามตัวนี้คือหัวใจที่ทำให้จิตดวงนี้เป็นกุศล
ยังไม่หมดใช่ไหมคะ
ยังครับ ยังมีกลุ่มย่อยๆ ที่น่าสนใจอีก เช่น โลกาบาลธรรม คือหิริ ความละอายต่อบาป และโอตัปตปะ ความเกรงกลัวต่อบาป หรือกลุ่มยุคลธรรม
ยุคลธรรม ธรรมะที่มาเป็นคู่คู่ใช่ไหมคะ ทำไมต้องมาเป็นคู่ มันสำคัญยังไงคะ
สำคัญมากครับ เพราะมันทำงานเพื่อสร้างสมดุลให้จิต อย่างเช่น พอมีจิตตปัสสัทธิ คือความสงบของจิต ก็จะเกิดคู่ของมันคือ จิตตละหุตา
ความเบาของจิต
ใช่เลยครับ มันก็จะเกิดตามมาด้วย เหมือนคนหนึ่งคอยประคองให้สงบ อีกคนคอยทำให้มันโปร่งเบา คือมันทำงานสอดประสานกันทำให้จิตอยู่ในภาวะที่สมบูรณ์ที่สุดครับ
ฟังดูซับซ้อนมากค่ะ แต่ดิฉันสังเกตว่ามีธรรมะบางตัวอย่างปัญญาเนี่ย ไปปรากฏอยู่ในหลาย ๆ หมวดเลย มันหมายความว่าอะไรคะ เป็นการนับซ้ำหรือเปล่า
ไม่ใช่การนับซ้ำครับ แต่นี่คือความแยบยลของการวิเคราะห์เชิงหน้าที่เลย การที่ปัญญาไปปรากฏในหลายหมวด เป็นการแสดงให้เห็นว่าในขณะจิตเดียวกันนั้น ปัญญาทำบทบาท หรือฟังก์ชันที่แตกต่างกันไปพร้อมๆกัน
เออ เหมือนคนคนเดียวที่เป็นทั้งพ่อ เป็นทั้งหัวหน้างาน แล้วก็เป็นทั้งเพื่อนในเวลาเดียวกันแบบนี้เหรอคะ
ใช่เลย การเปรียบเทียบแบบนั้นเลยครับ ในขณะจิตนั้น ปัญญาเป็นทั้งปัญญินทรีย์คือเป็นใหญ่ในการรู้ เป็นสัมมาทิฏฐิ คือเป็นเข็มทิศในหนทางที่ต้องต้อง และเป็นปัญญาพละ คือเป็นกำลังที่ทำให้จิตไม่หวั่นไหว
อ๋อ
มันไม่ได้ถูกนับสามครั้ง แต่กำลังถูกอธิบายบทบาททั้งสามอย่างของมันที่เกิดขึ้นพร้อมกันครับ
หาคนที่กำลังทำความดีไม่เจอเลย
ถูกต้องที่สุดครับ นั่นคือบทสรุปที่สำคัญที่สุดจากการผ่าตัดครั้งนี้เลย เมื่อเราแตกองค์ประกอบออกมาแล้ว เราจะไม่เจอผู้ทำความดี ไม่เจอตัวเราอยู่ในนั้น จะเจอแค่
แค่กระบวนการ
กระบวนการของสภาวธรรม ห้าสิบหก อย่างที่ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบเท่านั้นเองครับ
น่าทึ่งมากค่ะ ที่การแยกส่วนแบบนี้ทำให้ตัวตนของผู้คิดหายไปเลย เหลือแต่กระบวนการล้วนๆ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามตามมาเลยว่า ถ้าใจของเราเป็นแค่กระบวนการ แล้วกายหรือร่างกายที่เป็นรูปธรรมล่ะคะคัมภีร์นี้มองมาในลักษณะเดียวกันหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ต่อเนื่องกันอย่างดีเยี่ยมเลยครับ คัมภีร์นี้ก็ไปต่อในส่วนที่เรียกว่ารูปประกัน ซึ่งก็ใช้หลักการเดียวกัน คือมองลึกลงไปกว่าสิ่งที่เราเห็นด้วยตา
ค่ะ
คือพระอภิธรรมไม่ได้มองรูปหรือสสารเป็นก้อนๆ แต่จะมองไปที่สภาวะหรือคุณสมบัติพื้นฐานของมัน ที่เรียกว่ามหาภูตรูปสี่
ดินน้ำไฟลมที่เราคุ้นเคยกัน
ใช่ครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ดินน้ำไฟลมจริง ๆ นะครับ แต่หมายถึงสภาวะพื้นฐาน สี่ อย่าง คือสภาวะแข็งแข็ง ปฐวี สภาวะเกาะกลุ่มหรือไหล อาโป สภาวะร้อนเย็น เตโช และสภาวะไหวติงหรือเคลื่อนที่ วายโย
อ๋อ เป็นคุณสมบัติ
ครับ ส่วนรูปธรรมอื่น ๆ อีก ยี่สิบสี่ อย่าง เช่น ตา หู จมูก ก็เป็นเพียงสิ่งที่อาศัยสภาวะพื้นฐาน สี่ อย่างนี้เกิดขึ้น แต่หัวใจสำคัญของรูปการอยู่ตรงนี้ครับ คือรูปธรรมทั้งหมดถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มอัพยากตธรรม
กลับมาที่คำนี้อีกแล้ว อัพยากตธรรมที่แปลว่าเป็นกลางๆ
ใช่ครับ และยังถูกจัดเป็นอนารัมมณธรรม คือไม่สามารถรับรู้อารมณ์ใด ๆ ได้เลย นี่เป็นการขีดเส้นแบ่งระหว่างกายกับใจออกจากกันอย่างเด็ดขาดที่สุดเลยครับ
แปลว่าร่างกายของเราโดยตัวมันเองแล้ว ไม่ดีไม่ชั่ว เป็นแค่สภาวะตามธรรมชาติเท่านั้น
ถูกต้องครับ
คำว่าอัพยากตธรรม หรือธรรมะที่เป็นกลางๆนี่น่าสนใจมากเลยค่ะ ดูเหมือนจะเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดในระบบธรรมะนี้เลย ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ามันครอบคลุมอะไรบ้างนอกจากสสารแล้ว
มันคือพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดจริง ๆ ครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่บอกไม่ได้ว่าเป็นบุญหรือบาป ซึ่งเราแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทหลักๆ ได้
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ประเภทที่ หนึ่ง คือวิบากหรือผลของกรรม
หมายความว่ายังไงคะ
วิบากเป็นกลางๆ คืออย่างนี้ครับ เวลาที่เราเห็นภาพ หรือได้ยินเสียงเนี่ย ในขณะแรกสุดของการรับรู้นั้น จิตของเราเป็นวิบากจิต มันเป็นแค่การรับผลของกรรมดีหรือไม่ดีที่เคยทำไว้ ไม่ใช่การสร้างกรรมใหม่ในขณะนั้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แปลว่าตอนที่ตาเราเห็นรูปสวยๆ หรือหูได้ยินเสียงที่น่ารำคาญ ในชั่วขณะแรกของการเห็นหรือได้ยินนั้น มันยังไม่ใช่บุญหรือบาปใหม่
ยังไม่ใช่ครับ
แต่เป็นแค่การเปิดอ่านอีเมลเก่า ที่กรรมเคยส่งมาให้ใช่ไหมคะ
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมมากครับ ใช่เลย ประเภทที่ สอง คือกิริยา นี่คือจิตของพระอรหันต์ครับ
ค่ะ
ท่านทำสิ่งต่างๆ แต่จิตของท่านทำงานตามหน้าที่หรือฟังก์ชัน ไม่ใช่ทำงานด้วยความอยากหรือวอน จึงไม่สร้างผลกรรมอีกต่อไป เปรียบเหมือนดอกไม้ที่สวยงาม แต่เป็นหมันไม่สามารถให้ผลได้อีก
แล้วประเภทที่สาม
ก็คือรูปที่เราเพิ่งคุยกันไป และประเภทสุดท้ายคือ อสังขตะ หรือพระนิพพานครับ ซึ่งเป็นสภาวะเดียวในระบบทั้งหมดที่ไม่เกิดจากเหตุปัจจัยปรุงแต่ง จึงอยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์ของบุญและบาปโดยสิ้นเชิง
ฟังดูแล้วเหมือนชีวิตประจำวันของเราส่วนใหญ่นี่ น่าจะอยู่ในโซนอัพยากตะนี้มากกว่าที่คิดนะคะ
ถูกต้องเลยครับ ในขณะที่เราเห็น ได้ยิน ได้กลิ่น หรือแม้กระทั่งตอนหลับสนิท จิตของเราอยู่ในสภาวะที่เป็นกลาง เป็นแค่การรับผลกรรม หรือเป็นภวังคจิตที่รักษาภพชาติไว้ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก
ให้ดิฉันลองเดานะคะ กุศลกับอกุศลเปรียบเหมือนแอปพลิเคชันที่เราเลือกเปิดใช้งานเป็นครั้งคราว แต่อัพยากตธรรมนี่เปรียบเหมือนฮาร์ดแวร์และระบบปฏิบัติการที่รองรับการทำงานทั้งหมดอยู่เบื้องหลังใช่ไหมคะ
ใช่เลย เป็นการเปรียบเทียบที่สมบูรณ์แบบมากครับ มันคือโครงสร้างพื้นฐานที่ทุกอย่างทำงานอยู่บนนั้นเลย
ถ้าอย่างนั้นทั้งหมดนี้หมายความว่าอะไร พอเราได้เห็นแผนผังทั้งหมด ทั้งการแยกส่วนจิต การวิเคราะห์สสาร และพื้นที่ที่เป็นกลาง ดิฉันรู้สึกว่าพระธัมมสังคณีไม่ใช่แค่คัมภีร์ศาสนาแต่มันเป็นเหมือนคู่มือการทำงานของชีวิตและจักรวาล
ครับ
ที่ถอดรหัสทุกอย่างออกมาเป็นหน่วยย่อยที่สุด เพื่อจะบอกเราว่าแท้จริงแล้วมันไม่มีแก่นแท้หรือตัวตนที่มั่นคงถาวรให้เรายึดถือได้เลย
อืม
มีเพียงธรรมะที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปตามเหตุปัจจัยเท่านั้น ดังที่ในแหล่งข้อมูลสรุปไว้ว่า ธรรมะเมตัมปวัตตติ มีเพียงธรรมะเท่านั้นที่ดำเนินไป
ถูกต้องที่สุดครับ คุณค่าของการเข้าใจระบบนี้คือการได้มาซึ่งสิ่งที่เรียกว่า ยถาภูตญาณทัศนะ
การเห็นตามความเป็นจริง
ครับ คือปัญญาที่เห็นสิ่งต่างๆ ตามที่มันเป็นจริง ๆ ไม่ใช่ตามที่เราอยากให้มันเป็น ซึ่งนี่คือหัวใจของการพ้นทุกข์ในทางพุทธศาสนาเลยครับ มันไม่ใช่เรื่องของความเชื่อ แต่เป็นความจริงเชิงประจักษ์ที่สามารถตรวจสอบได้
เป็นการเปลี่ยนมุมมองจากการมองหาตัวตนไปสู่การทำความเข้าใจกระบวนการอย่างแท้จริงเลยค่ะ
ครับ และการศึกษาแหล่งข้อมูลทั้งหมดนี้ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมา ซึ่งอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ผู้ฟังได้ลองนำไปขบคิดกันต่อ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ถ้าในหนึ่งขณะจิตของการทำความดีที่สมบูรณ์แบบที่สุด ที่เราคิดว่าเราตั้งใจทำนั้น แท้จริงแล้วมันประกอบขึ้นจากกระบวนการย่อยๆ ที่ไร้ตัวตนถึง ห้าสิบหก อย่าง ที่ทำงานประสานกันอย่างซับซ้อน และเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันเอง สิ่งนี้บอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของเจตนาส่วนตัว หรือที่เรียกว่าเจตจำนงเสรี Free Will ของเราบ้างครับ